นี่คือการพลิกโฉมเปลี่ยนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการทำนางงาม มวยไทยกับนางงามจะรวมกันได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะรวมกันให้ดูภรรยาชอบมาก ชอบนางงาม มีความฝันนะครับ ว่าอยากจะเป็นนางงามครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่าเดินไม่ถึงฝันเรา
เราอยากจะเป็นเหมือนเขา แต่ติดที่ขาสั้น
ขาสั้นตัวสั้นเอาละครับ และนี่คือนางงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจนนี่ให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่า ผมแนะนำตัวแทนเขาซะแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยินดีแมนทอล์คครับ วันนี้มาในบทบาทอีกหนึ่งบทบาทครับ หลังจากทุกๆ คลิปนะฮะ จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของมวยไทย แต่วันนี้ครับ เปลี่ยนโฉมกันใหม่กับเพชรยินดีครับ กับการประกวด Miss Universe จุดเริ่มต้นที่ได้มาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของ mut สุราษฎร์นะครับ ก็เนื่องจากภรรยาชอบมาก ชอบนางงาม มีความฝันนะครับ ว่าอยากจะเป็นนางงามครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่าเดินไม่ถึงฝันเพราะว่าตัวน้องเล็กนะครับมีอยู่2 คืบครึ่งนะครับผมก็เลยไม่ได้เป็นนางงามสักที สุดท้ายแล้วก็เลยเติมความฝันให้กับภรรยาตัวเอง ด้วยการซื้อลิขสิทธิ์ซะเลยนะครับซื้อมาแล้วก็ให้พราวฟ้าเป็นคนทำเป็นคนปั้นนางงามคนนี้ให้ไปถึงฝันให้ได้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูบรรยากาศในว่าการเปิดตัวนางงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในสนามมวยเวทีราชดำเนิน มันจะเป็นยังไง นี่คือการพลิกโฉมเปลี่ยนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการทำนางงาม มวยไทยกับนางงามจะรวมกันได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะรวมกันให้ดูไปดูกันเลยครับ เอาละครับนี่ก็คือบริเวณด้านหน้าของสนามมวยเวทีราชดำเนินนะฮะเราได้เซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ MUT สุราษฎร์ธานีนะครับผม นี่คือการเนรมิตนะสนามมวยให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของนางงามนะครับผมซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนตื่นเต้นมาก นี่ผมมีที่ปรึกษาอยู่ตรงนี้สวยมาก นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะพี่โบ๊ทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเนาะ
นี่สวยมาก สวัสดีครับ ครับ
วันแต่งตั้งแถลงอย่างเป็นทางการของ mut สุราษฎร์
ครับผม
ค่ะก็ดีใจมากๆอันดับแรกก็ต้องขอบคุณพี่โบ๊ทด้วย
ขอบคุณพี่นัทเช่นกันครับ
ที่ ให้ตำแหน่งนี้กับนัทนะคะรับรองว่าทีมสุราษฎร์ต้องปัง
ครับผม ปังไหม
ต้องปังมากพี่นัทแน่นอน
ปังมากพี่นัทนะครับ
<laughs> เรียกได้ว่ามวยรองไม่กลัวเพราะว่ามาขโมยมงแน่นอน
มั่นใจไหมมั่นใจว่าเราจะไปถึงขนาดไหน
นั้นมั่นใจว่าเราจะให้เด็กคนนี้เป็นดาวดวงใหม่
แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ
คุ้มแน่นอนค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับพี่นัทครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะไปดูข้างในครับว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับ
ค่ะค่ะพี่โบ๊ทขอบคุณค่ะ
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ลงทะเบียนนี่เป็นของชำร่วย ซึ่งตั้งใจทำมากทุกคนไข่เค็มชายาที่มีหน้าโลโก้ของ Miss Universe ของเรา น้องเจนนิเฟอร์อยู่ตรงนี้ อันนี้คือน้ำพริกกะปิน้ำพริกแม่เจนเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของที่เราแจกใคร VIP สื่อมวลชน โอ้คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่ผมเป็นไง สวยกว่าพาวฟ้าอีก โอ้ตายแล้วไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ บริเวณนี้เราก็จะจัดเตรียมนะครับ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับนิดหน่อยๆเป็นการรองท้องเผื่อใครมาแล้วไม่ได้ทานข้าว ก็บริเวณนี้นะครับผมและนี่ครับ backdrop ที่เราจัดเตรียมไว้ให้กับทุกท่านได้มาร่วมกันถ่ายรูปนะครับปีนี้เรามีผู้สนับสนุนนะครับหลายท่านมากๆแพนบีมีเดีย GSV นะครับ CP ไก่ย่าง 5 ดาวไฮพอกแต่ละแบรนด์นี่คือระดับโลกนะมารวมตัวกันเพื่อส่งให้นางงามจังหวัดสุราษฎร์ไปถึงฝั่งฝันนะครับ นี่ มงกุฎ เดี๋ยววันนี้เราจะมอบมงกุฎนี้ให้กับนางงามของสุราษฎร์นะครับ น้องเจนนิเฟอร์โจนส์นะครับผม ภายในของเรานะครับ ที่เราเนรมิตสนามมวย ให้กลายเป็นพื้นที่ของการเปิดตัวนางงาม เป็นความตั้งใจมากๆ แล้วเราได้รับเกียรติจากซีดีแล้วก็รวมไปถึงนางงามจากจังหวัดอื่นๆมาร่วมงานในวันนี้เยอะมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพบกับ น้องเจนนี่ เจนนิเฟอร์โจนส์ซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ว่าเขามีความพร้อมความมั่นใจขนาดไหน ไปพบกับน้องเจนนี่กันเลยครับ นี่นะครับ ในห้องนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวนะ ซีดีตัวจริงอยู่นี่ซีดีตัวปลอมอยู่ตรงนี้นี่ซีดีตัวจริงนะฮะอันนี้เป็นแค่ซีดีในนามนะนี่เป็นไงเป็นไงดูท่าเขาซะก่อนเป็นไงเอาจริงๆเธอความฝันของเธอคืออยากเป็นนางงามใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็
ชอบดูนางงามชอบดูเขาเดินชอบความสวยของเขาแล้วที่สำคัญแบบชอบตอนตอบคำถามเพราะมันตื่นเต้นมันวัดกันตอนนี้ อืม
ดูนางงามมากี่ปีแล้ว
อินจัดๆสักประมาณแค่5 ปีหลัง
อ๋อแล้วพอ
เราก็อยากเป็นเหมือนเขาเพราะเขาสามารถใช่เขา
อยากเป็นนางงาม
empower เราได้เราอยากจะเป็นเหมือนเขาแต่ติดที่ขาสั้น
แต่ ขาสั้นตัวสั้นนะครับมีอยู่2 คืบครึ่งนะครับผมก็เลยไม่ได้เป็นนางงาม
ใช่ก็เลยซื้อลิขสิทธิ์ไปเลยสิคะ
ซื้อซะเลย
ซื้อซะเลย
นะครับแล้วก็ได้นางงามมาถูกใจนางงามคนนี้ไหม
ถูกใจเรียกว่าน้องเนี่ยมาแบบวันสุดท้ายเลยนะก่อนที่เราจะตัดสินใจแล้วเราก็เลือกน้องเพราะว่ารู้สึกว่าคุยกับน้องแล้วเคมีน้องมันเข้ากับเรา
น้องสู้มากน้องเป็น fighter มากเลย
ใช่
ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักน้องเจนนี่เนาะจนถึงวันนี้เนี่ยไม่เคยมีวันไหนที่น้องทำให้ผิดหวังเลยนะ
ใช่
เขามีแต่พัฒนาตัวเองสู้เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นไม่เคยบ่นคำว่าเหนื่อยแม้แต่คำเดียวทั้งที่โคตรเหนื่อยอะถ้าเป็นพราวฟ้าเธอจะทำไงเธอจะกรี๊ดไหม
ไม่กรี๊ดเพราะเป็นหน้าที่ไง
เอาเป็นหน้าที่เธอก็สู้เหมือนกันเหรอ
ถูกต้องก็ต้องสู้ค่ะ
เธอสู้ไหม
เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว
โอเคแสดงว่ามวยรองเราจะไปครองแชมป์ได้ไหม
เป็นไปได้นะคะ
แฮชแท็กมวยรองไปครองแชมป์
โจนส์มาขโมยมงค่ะ
เอาล่ะครับและนี่คือนางงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจนนี่ให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่าผมแนะนำตัวแทนเขาซะแล้วแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ mut สุราษฎร์ธานี Jenny Jennifer Jones
อ๋อ เป็นไงนี่พร้อมไปจักรวาลแล้วนะตอนนี้ ตั้งแต่เจนนี่มาอยู่กับทีมสุราษฎร์ธานีรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ได้เลือกหนูมาเป็นตัวแทน mut สุราษฎร์ธานี แล้วหนูก็รู้สึกถึงพัฒนาการของตัวเองทุกๆวัน ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาหนูความมั่นใจหนูอยู่ประมาณนี้พอได้อยู่กับพี่ๆพอได้ train ได้อะไรความมั่นใจหนูแบบ เลย
เฮ้ยทะลุแล้วเหรอ
ทะลุเลย
ทะลุเลยเหรอแล้วบอกไปถึงวันที่เราชิงไม่ทะลุประหลอดไปเลยเหรอ
ใช่ น่าจะทะลุกาแล็กซี่ไปเลยค่ะ
ทะลุกาแล็กซี่ไปเลย
ใช่
อ่ะอยากให้เจนนี่พูดถึงคนที่เขาตามเชียร์เราเป็นกำลังใจให้เราเนาะแล้วก็อยากจะฝากอะไรบ้างถึงกับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับ
ก็อยากฝากทุกๆคนนะคะแฟนนางงามทุกท่านคอยหาส่งกำลังใจให้เจนนี่และทีมสุราษฎร์ธานีนะคะเพื่อไปถึงฝันเพื่อไปถึงมงรับรองสู้เต็มที่ค่ะ
แฮชแท็กอะไรนะ
โจนส์มาขโมยมงค่ะ
แล้วทีมมวยรองอะไรนะ
ทีมมวยรองมาครองแชมป์ค่ะ
นี่มวยรองมาครองแชมป์เอาเว้ยนี่ก็คือน้องเจนนี่ของเรานะครับพร้อมมากเราสู้ตายนะครับในซีซั่นนี้นะครับเป็นซีซั่นแรกด้วยของการทำนางงามนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะที่ได้มีโอกาสมาทำนางงามไม่ได้มาอยู่กับความสวยความงามขนาดนี้ปกติอยู่แต่กับน้ำมันมวยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าบรรยากาศในงานเปิดตัว Miss Universe สุราษฎร์ธานีจะเป็นยังไงไปพบกันเลยครับ
เพชรยินดีเราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เริ่มจากการเป็นค่ายมวย คุณพ่อเองก็มีความชื่นชอบในศิลปะมวยไทย ในส่วนของมวยแน่นอนครับ เราก็คงจะเป็น expert นะครับ แต่ส่วนของนางงามนี่ถือเป็นการเรียนรู้เป็นก้าวแรกของเพชรยินดีที่ได้เข้ามามีส่วนร่วม ความท้าทายให้กับทีมงานให้กับผมเองแล้วก็พราวฟ้านะครับที่ได้มาร่วมงานนี้ ผมเชื่อว่าในปีนี้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่มันจะดีขึ้นไปในปีต่อๆไปนะครับ เราจะไม่อยู่แค่ปีนี้ปีเดียวนะครับ แผนของเราคือ ระยะยาว
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปกติขึ้นมาบนเวทีมีการนั่งให้สัมภาษณ์แบบนี้ไหมเสี่ยโบ๊ท
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกนะฮะความรู้สึกเป็นไงในการเข้ามาอยู่ในวงการนางงาม
คือจริงๆมันเป็นความท้าทาย เพราะแน่นอนครับเพชรยินดีคือ expert เรื่องของมวย แต่เราพยายามก้าวข้ามความเป็นมวยออกมานานแล้ว ประจวบเหมาะกับจังหวะที่ Miss Universe Thailand นะครับเขาประกาศว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่มีการจัดการประกวดทั่วประเทศ เราก็เลยอาสาเลยว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับ Miss Universe และจังหวัดที่ได้ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของคุณแม่ภรรยาผมเป็นความบังเอิญหรือเป็นพรหมลิขิตอะไรก็ไม่ทราบ จนสุดท้ายแล้วตั้งแต่วันแรกที่เราเซ็นสัญญาจนถึงวันนี้ ตัวผมเองนอนหลับฝันดีทุกคืน แต่พราวฟ้านอนไม่หลับสักคืนครับ คอนเซปต์ของเพชรยินดีเราตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาถึงรุ่นผมเนี่ย มันมีคอนเซปต์ง่ายๆก็คือ zero to hero
Zero to Hero
ครับ
จากศูนย์กลายเป็นฮีโร่
ใช่
เป็นอะไรที่น่ายินดีและน่าชื่นชมมาก
ใช่
และคอนเซปต์ Zero to Hero เนี่ยเชื่อว่าเอาไป adapt และปรับใช้ได้กับทุกๆคนทุกสายอาชีพมากๆ
ถูกต้องครับ
โอเคนะครับ โอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ Miss Universe Thailand สุราษฎร์ธานี คุณนัทนิสามณีเลิศวรพงศ์ครับ
เจนเชื่อว่าการฝึกฝนทุกวันมันทำให้เราดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งมันเป็นปกติแล้วที่เราจะมีอุปสรรคเข้ามา แต่การที่เราไม่ย่อท้อและการที่เรามีกำลังใจจากคนรอบข้างที่ดีมันทำให้เจนไปถึงจุดๆนั้นได้ นักมวยและนางงามเนี่ยเป็นนักสู้เหมือนกัน เพียงแต่ว่านักมวยเขาจะใช้ร่างกายในการปะทะ นางงามก็ใช้ความสวย ความงาม ความคิด ความสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้น เจนก็เลยมองว่าเป็นนักสู้
ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าได้เจอทั้ง City Director รวมถึงน้องนางงามของจังหวัดนี้เลยนะครับ ว่าแต่พวกเขาจะเป็นใครกันนั้นเริ่มต้นที่ตัวนางงามก่อนเลยครับ
ค่ะ MUT สุราษฎร์ธานี Jennie Jennifer Jones ค่ะ
เย้ มา
คนที่ตื่นเต้นมากกว่าหนูคือแม่หนูเอง ตอนที่หนูรู้แบบแม่หนูจะเป็น City Director จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคุณแม่คือกรี๊ดมากแบบจริงเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบคือแม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าคุณแม่เป็นคนชอบนางงาม
อ๋อชอบดูนางงาม
ถูกต้องแล้วก็ผลักดันอยากให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยเป็นนางงามให้ได้
ครับ
อย่างที่พาบอกเนาะความสูงอะเอยอะไรเอยตอนนี้อายุเกิน ก็เลยไม่สามารถประกวดเองได้ค่ะไม่ได้เป็นนางงามไม่เป็นไร แต่ว่าเรายังได้สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ คือการได้ปั้นนางงามนั่นเอง
เอาละครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเปิดตัว Miss Universe สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า ตื่นเต้นสนุกสนานทุกๆ รสชาตินะครับ เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนสถานที่กลับกลายเป็นสนามมวยเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก่อนลาจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับช่อง Yindeeman Talk ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องเจนนี่ เจนนิเฟอร์ โจนส์ด้วยนะ เอามงมาให้ได้นะลูกนะ เชียร์ไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ